สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั่นก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะจะได้นำไปปรับใช้หรือส่วนใดที่ต้องระมัดระวังก็จะได้รอบคอบให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดวงชะตาของคุณในระยะนี้ก้าวเข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้วนะคะ ถือเป็นช่วงผลัดเปลี่ยนดวงชะตาค่ะ ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ก็ได้มีการโคจรเคลื่อนย้ายออกไปด้วย ในช่วงที่ดาวพระพุธเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันย์ก็จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงพบเจอสิ่งใหม่นะคะ มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นและมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยนในหลายๆด้านค่ะในด้านการงานนั้นนะคะ ถือว่าในระยะเดือนมิถุนายนโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้งานค่อนข้างเยอะค่ะ คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ มีสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันนั้นจะต้องจัดการมากมายหลายสิ่ง ใครที่มีงานเก่านะคะ งานค้างคาอยู่นะคะก็พยายามเคลียร์พยายามจัดการงานเก่าให้เสร็จสิ้นนะคะ พอมีงานใหม่เข้ามา มันจะได้ไม่ทับถมจนเกินไปนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกันบางคนนะคะ ในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย หรือบางคนนะคะทำงานไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ มันจะมีกิจกรรมหรืออะไรบางอย่างที่คุณจะต้องทำควบคู่กันไปค่ะมันจะไม่ได้เป็นอย่างเดียวนะคะ น้อยมากนะที่จะมีคนที่ทำเป็นอย่างเดียว คือทำงานอย่างเดียว หรือบางคนเรียนอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันจะโดยโดยส่วนมากนะคะ สิ่งที่สมัยอยากจะสื่อก็คือ คือชาวลัคนาราศีกันเนี่ยภารกิจค่อนข้างเยอะ นะ อย่างที่ยกตัวอย่างไป ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย หรือทำงานไปด้วยต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านไปด้วย อะไรลักษณะนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะวุ่น ค่อนข้างที่จะยุ่งเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกัน ในระยะเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรก มันจะมีตัวเลือกเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาค่ะนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์โดนทาบทาม หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาเสนอโปรเจกต์ให้คุณทำนะคะ ซึ่งคุณต้องใช้การตัดสินใจ คุณต้องเลือกประมาณนี้นะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันไม่ต้องห่วงนะ การกระทำอะไรก็ตามจะมีคนคอยช่วยเหลือ และมีคนคอย support อยู่นั่นเองค่ะ ชาวกันนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับ connection เก่าๆ ได้เจอกับคนที่คุ้นเคย เพื่อนที่ทำงานเก่าหัวหน้าเก่าญาติเก่าอะไรแบบนี้นะคะที่ไม่ได้เจอกันนานหรือบางคนก็จะเป็นในลักษณะที่ได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นลักษณะของการไปทำบุญนะคะหรือว่าไปพบเจอกับพระครูพระอาจารย์ที่คุณนับหน้าถือตาอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งถือว่าชาวลัคนาราศีกันจะเป็นช่วงที่คุณได้เข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเองค่ะในด้านการเงินการทองนะคะชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินก้อนค่ะอาจจะมีการใช้ไปกับบางอย่างซึ่งเป็นการทยอยจ่ายเป็นงวดเป็นงวดก็ได้แต่พอรวมๆกันไปแล้วก็จะกลายเป็นเงินก้อนระมัดระวังปัญหาหนี้สินนะคะสำหรับชาวกันมันมีโอกาสที่จะเป็นหนี้เป็นสินก้อนใหม่ๆเกิดขึ้นในระยะเดือนมิถุนายนโดยเฉพาะในครึ่งเดือนแรกนี้และเราต้องไปพิจารณากันลึกลงไปอีกว่าการเป็นหนี้นั้นมันไม่ใช่ด้านมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะคะเพียงแต่เราต้องดูว่าเราเป็นหนี้กับเรื่องอะไรถ้าเราเป็นหนี้กับเรื่องที่มันไม่จำเป็นนะคะซื้อของจิปาถะผ่อนเอ่อโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ถือว่าไม่จำเป็นเท่าที่ควรเนาะแต่ถ้าเป็นหนี้กับในเรื่องของการหมุนกิจการเอามาเอาเงินมาหมุนในธุรกิจอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะและชาวลัคนาราศีกันนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะต้องไปค้ำประกันหรือว่าเกี่ยวข้องกับเอกสารอะไรบางอย่างที่มันอาจจะกระทบต่อผลประโยชน์ของคุณตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีอาจจะมีญาติพี่น้องอาจจะมีคนรู้จักเพื่อนฝูงมาขอให้คุณช่วยค้ำประกันมาขอให้คุณช่วยไปเป็นพยานอะไรต่างๆนานาเราก็ต้องรู้จัก เอ่อรอบคอบในเรื่องนี้ด้วยนะคะไม่ได้หมายความว่าอยากเข้าไปช่วยเพียงแต่ว่าจะช่วยเหลือหรือตัดสินใจอะไรพิจารณาให้รอบด้านนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกันถือว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์โดดเด่นมากนะคะดาวพระเกตโคจรเล็งไปยังดาวพระเสาร์นะคะซึ่งดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในเรือนของดาวพระราหูอยู่ในขณะนี้มีเซนส์มีลางสังหรณ์พอที่จะอ่านความคิดพอที่จะอ่านจิตใจของคนรอบข้างได้และไม่พอเท่านั้นยังมีเกณฑ์โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเรื่องของคนนะคะที่จะเข้ามาคอย support หรือช่วยเหลือด้วยนั่นเองค่ะคุณพอที่จะคาดคาดการณ์สถานการณ์ได้นะคุณพอที่จะคาดเดาจิตใจคนได้คุณจึงรู้ค่ะคุณจึงมี sense ค่ะว่าบุคคลเนี้ยช่วยเหลือได้บุคคลนี้เออไม่ควรไปยุ่งดีกว่าเนี่ยประมาณนี้นะคะสมัยยกตัวอย่างให้ฟังนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังอีกเรื่องนึงนั่นก็คือเรื่องการถูกหลอกถูกโกงค่ะโดยเฉพาะเกี่ยวกับการเงินนะคะใครที่ทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆรอบคอบให้มากขึ้นนะจะจัดการอะไรเกี่ยวกับเอกสารต้องมีหลักฐานเสมอและอย่าไว้ใจให้คนอื่นจัดการการเงินแทนคุณ นะคะ แล้วก็อย่าไปหลงเชื่อคำหลอกคำลวง คนนั้นบอกว่าลงทุนหลักพันได้กำไรหลักหมื่น อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อค่ะนะคะ ให้ใจเย็นๆหน่อย พิจารณาไตร่ตรองให้ละเอียดจะดีกว่านะคะ ยิ่งเป็นช่วงผลัดเปลี่ยนดวงชะตาก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังแบบนี้ยิ่งต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นอย่างที่สมัยบอกไปนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ความโชคดีของคุณนั่นก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูคุณค่ะ เขาจะให้ความรักให้ความหวังดี มอบหมายโอกาสคอยผลักดัน อันนี้คือข่าวดีที่คุณจะได้รับ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ในระยะนี้ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาเป็นไม้เป็นมือคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนอยู่ไม่ขาดสายนั่นเองค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ท่านใดที่ยังโสดอยู่ ถือว่าเป็นช่วงที่จิตใจค่อนข้างอ่อนไหวง่ายนะนะคะ คุณอาจจะแอบชอบใครง่ายๆ หรือคุณอาจจะถูกใจถูกสเปคใครได้ง่ายๆ บางคนก็แอบชอบใครคนหนึ่งแบบลับๆ โดยที่ไม่ได้บอกให้เขารู้ หรือบางคนก็คุยกันกับใครสักคนหนึ่งผ่านทางออนไลน์ ก็มีก็เออก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดี อย่าพยายามมีความลับต่อกัน มีอะไรปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆให้รีบหันหน้าปรึกษากัน ให้รีบหันหน้าคุยกัน วางทิฐิลงซะนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความรักของคุณครั้งนี้มันยืดยาวค่ะ ระมัดระวังอ่อนไหวไขว้เขว บางทีคุณมีคู่อยู่แล้ว แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะคนจะมีคนเข้ามาเจาะแจ๊ะกับคุณอย่างเงี้ย อย่าไขว้เขวนะคะ ให้หนักแน่นเข้าไว้นะคร่าวๆเท่านี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ